ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวห้องครัวบาร์บี้ไปดูกันเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นชามอาหารสุนัขนะคะ ก็จะมี เจ้าสโนปี้เช่นเคยเนาะ นี่กินอาหารอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ จะมีบาร์บี้ตัวเล็กสองตัวนั่ง ดื่มน้ำกำลังรอข้าวอะไรพวกนั้นอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกาน้ำร้อนเหมือนเดิมเนาะ นี่ถ้าใครได้ดูคลิปแรกก็จะรู้ว่ามันมาจาก ที่ห้องนั่งเล่นก็มีเหมือนกัน ส่วนอันนี้คือกระปุกข้าวแบบเป็นอาหารเมล็ดของสุนัขนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชามข้าวสองชามให้สองคนนี้เนาะ แล้วก็มีฝากระทะแล้วก็มี พวกแยมนะคะ แล้วก็สมุด แล้วก็ทิชชู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เนาะ เป็นตู้เก็บพวกแก้วโหลอะไรพวกนั้นเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้หมึกดำเนาะเบบี้กำลังทำอาหารอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ่านหมดนะคะ ก็ถ้ากดตรงนี้ก็จะมีไฟ นี่ก็หมุน นี่หน้าต่างนาฬิกา ไมโครเวฟนะคะ นี่บาร์บี้กำลังล้างจานอยู่นะคะ นี่นะคะจะเป็นป๊อกกี้ นี่ก็เปิดได้เหมือนกันเนาะ แต่เปิดยากมาก ไอ้นี่นะคะจะเป็นพิซซ่าแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซีเรียลนะคะ ตู้นี้เปิดยากมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะ เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นพวกไวน์อะไรพวกนั้นนะคะ บาร์บี้ตก มาเปิดดูตู้นี้กันเลย ตู้นี้นะคะจะเป็นพวกหม้อแก้วอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น มาม่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ว โอ้ตกอีกแล้ว ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย